ครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องการ backup เพื่อไปเปิดกับเครื่องที่ใช้ Play จอ LED Screen นะครับ เนื่องจากไอตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันเป็นฟรีซอฟต์แวร์ เราสามารถไปติดตั้งกับเครื่องไหนก็ได้นะครับเวอร์ชันไหนก็ได้ นะครับ แล้วเราเมื่อเราทำติดตั้งไปแล้วเนี่ย เรา add ไฟล์วิดีโอเราทำอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย เราสามารถ backup นะครับ backup ไฟล์นั้นนะ เพื่อเอาไฟล์ไปเปิดกับตัวจอที่แสดงผลได้จริงๆนะ วันนี้เรามาสอนการ backup ก่อนนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่โปรแกรม led studio ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเปิดงานที่เราได้ทำไว้นะครับ อันนี้คืองานที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ ก็คือผม add ไฟล์วิดีโอไว้1ไฟล์นะครับ เป็นบนไฟล์ Windows นะครับ ชื่อไฟล์วิดีโอนี้ คราวนี้ ผมต้องการ backup จากเครื่องนี้เพื่อไปเปิดกับเครื่องอื่น หรือเครื่องที่เอาไปใช้งาน ที่แสดงผลกับจออยู่นะครับ นี่ผมทำอยู่ที่บ้านนะฮะผมต้องการเอา วิดีโอตัวนี้เพื่อไปเปิด นะครับ กับตัว LED screen ที่อยู่ไหนก็ตามนะครับ คราวนี้ผมจะ backup ตัวนี้เข้าไปนะครับ backup ในนี้ในโปรแกรมมันจะมีอยู่ 2 ส่วน 1 มี save เหมือนกับ backup นะครับ ตัวที่ save เนี่ย เวลาเรา save ไปปุ๊บเนี่ย มันจะ save แค่ตัวชื่อ playlist กับ path ไปเท่านั้นนะครับ จะไม่ save เนื้อไฟล์นะครับ เช่น สมมุติผมไป add ไฟล์วิดีโอไว้ใน จากโฟลเดอร์หนึ่งไว้โฟลเดอร์หนึ่งบนเดสก์ท็อปนะครับ เวลาผม save ปุ๊บเนี่ย ตัวไฟล์วิดีโอเนี่ย ถ้าผมย้ายไปปุ๊บเนี่ย มันจะเล่นไม่ได้เลยครับ ก็คือมันจะ error ตลอด มันจะหาไฟล์วิดีโอตัวนี้ไม่เจอ มันจะมีแค่ถ้าเรา save เนี่ยก็คือมันจะได้แค่ชื่อ playlist อย่างเดียว วิธีการย้ายทั้งไฟล์ทั้งอะไรทั้งหมดเนี่ย คือการ backup นะครับ นี่จะทำยังไง เราทำไง โดยไปที่หัวข้อนะครับ ไปที่หัวข้อ control นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงก็คือผม add ไฟล์ไว้แล้ว1ไฟล์นะครับ ชื่อนี้นะครับ save ไว้เป็นชื่อวันที่ 5 นะครับ ปีเดือน 1 ปี 60 นะครับ คราวนี้ผมต้องการ backup ตัวนี้เพื่อไปเปิดเครื่องอื่นนะครับไปที่หัวข้อ Control แล้วเลือก backup โปรแกรม เสร็จแล้วผมก็ เลือกไปที่ path ที่ผมต้องการ backup ไว้นะครับ ผมเลือกบนเดสก์ท็อปก็ได้ แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับ ชื่ออาจจะเป็น backup นะครับ backup นะครับ backup แล้วก็วันที่นะฮะ สังเกตว่าผมจะใช้วันที่เป็นตัวกำหนดนะฮะ เพราะว่าการตั้งชื่อไฟล์มันอาจจะซ้ำนะครับ ผม backup เป็นวันที่นะครับ แล้วผมก็เลือก save มันก็จะ Copy ไฟล์ที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ย เอาไปใส่ในโฟลเดอร์นะฮะ นี่ผม backup เสร็จเรียบร้อยแล้วกดโอเคนะครับ นี่ไปดูไฟล์ที่ผม backup นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เข้ามาดูนะครับ มันก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาตามที่เรา create ชื่อ name ขึ้นมานะครับ ก็เป็น backup 0612560 ที่ผมตั้งไว้นะครับ เสร็จแล้วผมดับเบิลคลิกดูข้างใน ก็จะมี 1 ก็คือชื่อ playlist ที่ใช้เล่นนะครับ 2 ก็เป็นเนื้อไฟล์ที่เรา backup ไป นะครับ สังเกตว่ามันจะมาทั้งคู่เลยนะครับ มันจะต่างจากการเซฟนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้ผม copy folder เนี่ย เอาใส่แฟลชไดรฟ์หรือว่าแผ่นไลท์ลงแผ่น CD อะไรก็ตามไปเปิดกับเครื่องที่เรา ต้องการ play เงี้ย ผมก็ copy folder นี้ไปเลยนะครับ วิธีการใช้งานเรา copy เสร็จปุ๊บ เราก็ไป copy ลงในเครื่องอย่างที่ใช้ play จอ LED นะครับ วิธีการเล่นก็ผมก็ไปคลิก new ก่อนนะครับ ก็จะมีโปรแกรมโล่งๆอย่างนี้นะครับ โทษทีนะ ดับเบิลคลิกขึ้นมาใหม่นะครับ ผมก็แค่ไปคลิก new นะฮะ เสร็จแล้วผมไปที่ open นะครับ ก็เลือกไปยัง more file เลือกไปยัง part ที่เรา backup ไว้นะครับ ก็จะมีไฟล์ playlist นะครับ ที่จริงมันมีไฟล์ all file ก็จะมีวิดีโอด้วยนะครับ เลือก playlist มันก็จะเล่นไฟล์ที่อยู่ใน playlist เลยนะครับ เห็นไหมฮะ มันง่ายนะฮะ ตัวนี้มันจะมาทั้งหมดนะครับ ไฟล์ไม่หายด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถ config หรือทำอะไรไว้ก่อนได้ด้วยนะครับผม เราก็สามารถ backup จากที่บ้านไปเปิดกับจอ LED ได้เลย นะครับ นี่คือการ backup เบื้องต้นนะครับ